กองทัพรัสเซียโจมตีปาฟโลกราดในดนิปรออย่างหนักเป็นวันที่สองแล้ว และมีความพยายามที่จะบุกยึดเมืองโปครอฟให้ได้เร็วที่สุด สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ในช่วงเย็นวันนี้ครับ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีเมืองปาฟโลกราดจังหวัดดนิปรอเปตรอฟ ประเทศยูเครน ซึ่งการโจมตีดังกล่าวส่งผลให้มีแสงวูบวาบเหนือท้องฟ้าเมืองปาฟโลกราด ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่านี่เป็นการโจมตีครั้งใหญ่สองวันติดต่อกันแล้วที่กองทัพรัสเซียโจมตีดนิปรอเมืองปาฟโลกราด แสงสว่างวูบวาบที่เกิดขึ้นเหนือท้องฟ้าปาฟโลกราดในตอนเย็นของวันนี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า คาดว่าคงจะเกิดจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนยิงสกัดกั้นโดรนของกองทัพรัสเซียหรือไม่ก็โดรนหรือมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียอาจจะพุ่งทะยานกระทบกับพื้นที่เป้าหมายในปาฟโลกราด และในตอนเช้าของวันนี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียยังได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีสถานีด้านพลังงานของยูเครนในพื้นที่จังหวัดโอเดสซา การโจมตีดังกล่าวส่งผลให้อาคารสำนักงานในโอเดสซาได้รับความเสียหายรวมทั้งโกดังในโอเดสซาก็ได้รับความเสียหายจากการที่ถูกกองทัพรัสเซียโจมตีและเกิดไฟลุกไหม้ หน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครนและทีมดับเพลิงของยูเครนได้เข้าประจำการในจุดเกิดเหตุและได้เข้าทำการควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ ในช่วงเวลานี้กองทัพรัสเซียได้มีคำสั่งให้ทหารทำการยึดเมืองโปครอฟให้ได้ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าการสู้รบกันอย่างหนักเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและทหารรัสเซียมีความพยายามที่จะปิดล้อมโปครอฟ โดยการยกกำลังพลเข้าปะทะในทางตอนใต้ทางตะวันออกและทางตอนเหนือและทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของโปครอฟ ฝ่ายกองทัพรัสเซียได้พยายามที่จะบุกเข้าไปในทุกทิศทางครับ แต่กองทัพยูเครนก็มีการเตรียมแผนและวางแผนเอาไว้ ตามการรายงานได้ระบุว่าหน่วยแทรกซึมของกองทัพรัสเซียได้เดินเท้าเข้าไปยังโปครอฟ และมีการขับรถปิกอัพเข้าไปในพื้นที่โปครอฟด้วยครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้ตั้งข้อสังเกตว่าการที่ทหารรัสเซียสามารถนำรถปิกอัพวิ่งเข้าไปในพื้นที่โปครอฟได้นั้น นั่นอาจจะหมายความว่าเส้นทางลำเลียงของกองทัพรัสเซียนั้นอาจจะสะดวกขึ้น ในพื้นที่โปครอฟนั้นตามการรายงานได้ระบุว่ายูเครนได้มีการติดตั้งเส้นใยไฟเบอร์ออปติกหลายร้อยเฮกตาร์ และมีรายงานด้วยว่าโดรนในพื้นที่โปครอฟนั้นมีมากยิ่งกว่านก ก็เป็นการที่ยูเครนได้วางระบบป้องกันพื้นที่ใกล้ๆกับโปครอฟครับ โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนได้รายงานว่า กองทัพรัสเซียต้องการที่จะยึดเมืองโปครอฟให้ได้ เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เพื่อเสริมเรื่องเล่าของรัสเซีย จากการที่ทหารยูเครนได้มีการใช้โดรนคามิกาเซ่ในพื้นที่การสู้รบนั้นโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนได้บอกว่าในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้กองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลเป็นอย่างมากจากการที่ถูกทหารยูเครนใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตี ซึ่งโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ก็ได้มีการให้ข้อมูลว่า ทหารรัสเซียที่เสียชีวิตจากการที่ยูเครนได้ใช้โดรนนั้น มีถึง สองหมื่นห้าพัน นายซึ่งได้รับการ confirm หรือว่าได้รับการยืนยันแล้วส่วนที่ยังไม่ได้รับการยืนยันก็น่าจะมีประมาณ สองถึงสามพัน นาย ทหารยูเครนกองพลที่ เก้าสิบสอง กองพันที่หนึ่ง ได้เปิดเผยคลิปภาพการปฏิบัติการใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการสกัดกั้นทหารรัสเซีย ในพื้นที่การสู้รบโปครอฟ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของการใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการสกัดกั้นยานยนต์ทางทหารของกองทัพรัสเซีย ที่พยายามจะบุกเข้าไปในเมืองโปครอฟ ดูเหมือนว่าทหารรัสเซียมีความพยายามที่จะบุกยึดเมืองโปครอฟให้ได้จริงๆครับจึงได้มีการพยายามนั่งรถลำเลียงพลนั่งรถปิกอัพนั่งรถกระบะ และนั่งรถอื่นๆบางครั้งก็ไม่ใช่เป็นรถลำเลียงพลครับบางครั้งก็เป็นรถตู้คล้ายๆกับรถขนมปัง บ้างก็มีการใช้วิธีวิ่งไปตามทุ่งนา วิ่งเข้าป่าละเมาะข้างทุ่งนาและค่อยๆเดินทางต่อไปพยายามไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง บางครั้งเหนื่อยก็นั่งปลดทุกข์สมรภูมิการสู้รบแนวหน้านั้นไม่มีที่ปลอดภัยใดๆครับแม้จะนั่งท่ามกลางต้นไม้ใบหญ้าเขียวสด ก็อาจจะมีอันตรายไปเยือนได้หรือแม้กระทั่งจะอยู่ในหลุมในรูในป่าละเมาะข้างทุ่งนา ก็มีความเสี่ยงที่จะถูกโดรนคามิกาเซ่ไปเยือนได้เช่นกัน สิ่งที่ทำได้ก็มีอยู่สองอย่างครับตามคลิปภาพที่แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้นำเสนอ ในระหว่างที่ได้ส่งโดรนคามิกาเซ่ไปทำการตรวจสอบฐานหรือหลุมบังเกอร์ของทหารรัสเซีย ทหารรัสเซียมักจะมีการตอบสนองต่อโดรนของยูเครน สองสาม อย่างครับเช่น หนึ่ หนึ่ง ใช้อาวุธปืนหรือไม้ไล่ตีโดรนของยูเครน สอง พยายามที่จะวิ่งหนีโดยใช้วิธีการวิ่งไปซ้ายและขวา และ สาม คือการอยู่นิ่งๆ แต่ว่าการโต้ตอบต่อโดรนของยูเครนทั้งสามรูปแบบนั้นก็ไม่อาจจะช่วยครับ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วโดรนคามิกาเซ่ก็พุ่งทะยานเข้าใส่ทหารรัสเซีย สมรภูมิการสู้รบที่โปครอฟนั้นกองทัพรัสเซียก็มีการสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากครับ แต่ว่าก็ยังคงมีความพยายามที่จะบุกต่อไปหวังจะยึดโปครอฟให้ได้ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้ระบุว่า กองทัพรัสเซียได้มีคำสั่งให้ทหารบุกยึดเมืองโปครอฟให้ได้ภายในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก ดังนั้นในช่วงเวลานี้การสู้รบกันอย่างดุเดือดยังคงดำเนินต่อไป ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็มีคลิปภาพปรากฏออกมาว่าทหารยูเครนได้ส่งหน่วยปฏิบัติการเข้าไปในโปครอฟ โดยการนั่งเฮลิคอปเตอร์รุ่น Black Hawk เข้าไปในโปครอฟและได้เข้าไปทำการเปิดฉากยิงปะทะกับทหารรัสเซีย ส่วนแหล่งข่าวทางทหารของรัสเซียก็ได้มีการเปิดเผยคลิปภาพ ทหารยูเครนนั่งเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk เข้าไปด้วยเช่นกันครับ ตามการรายงานได้ระบุว่าทหารรัสเซียก็ได้มีการยิงเข้าใส่ทหารยูเครนที่นั่งเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk เข้าไปในโปครอฟด้วย ภาพการสู้รบที่เกิดขึ้นในโปครอฟหลายเดือนแล้วครับ มันเป็นสิ่งที่สะท้อนเห็นว่ากองทัพรัสเซียมีความพยายามที่จะยึดให้ได้จริงๆ ส่วนกองทัพยูเครนก็ปกป้องอย่างเต็มที่ครับ มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียทำการสู้รบในพื้นที่อื่นไม่คืบหน้า ดังนั้นจึงหวังว่า จะดำเนินการบุกยึดโปครอฟให้ได้ จึงได้มีการทุ่มกำลังพล ทุ่มชีวิตทหาร เอาไปทิ้งที่โปครอฟเป็นจำนวนมาก นอกจากกองทัพรัสเซียจะทุ่มกำลังพลเข้าไปในสมรภูมิการสู้รบโปครอฟแล้ว ก็ยังมีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารจำนวนมาก เข้าไปในพื้นที่ด้วยครับ กองทัพรัสเซียจะสามารถบุกยึดโปครอฟได้หรือไม่ และยูเครนจะสามารถป้องกันโปครอฟไว้ได้หรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ เวลานี้สิ่งที่ยูเครนทำนอกจากจะเข้าปะทะในแนวหน้าแล้วยังมีการยิงโจมตีเข้าใส่หน่วยสนับสนุนในแนวหลังของกองทัพรัสเซีย พยายามตัดการขนส่งกำลังพล ตัดการขนส่งยุทโธปกรณ์ทางทหาร เพื่อชะลอให้การเสริมพลของกองทัพรัสเซียนั้นทำได้ยากขึ้นหรือทำได้ช้าลง การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ